สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาดูเรื่องราวดีต่อใจของพรพรรณเกิดปราชญ์กันอีกแล้วครับ แน่นอนนะครับว่าวันนี้พรพรรณสามารถเอาชนะทีมโมโจล้างตาได้สำเร็จด้วยชัยชนะ 3-1 เซตนั่นเอง แล้วคลิปนี้แอดมินจะมาพูดถึงช็อตปังของพรพรรณอีกหนึ่งช็อตสำหรับแมตช์นี้เลยครับ เป็นช็อตที่คู่แข่งมีการรับบอลเสิร์ฟแล้วก็มีการรับบอลล้นมา หลังจากนั้นพรพรรณดูได้เลยครับ เธอมีการจ้องอยู่แล้ว หลังจากที่คู่แข่งรับบอลล้นมา เธอก็มีการขึ้นทุบบอลทันทีเลยครับ ซ้ำทันทีเลยทำให้ทีมได้แต้มไปอย่างยอดเยี่ยมเลยนี่แหละครับ ปฏิภาณไหวพริบต่างๆ ของพรพรรณของเรารวดเร็วทันใจจริงๆเลยครับ แล้วก็มีโมเมนต์ข้างสนามเมื่อพรพรรณสามารถทุบบอลแต้มนี้ทำแต้มให้กับทีมได้สำเร็จ โค้ชก็มีการดีใจหนักมากเลยครับ โค้ชที่อยู่ข้างสนามถึงกับมีการยกแขนดีใจด้วยความดีใจเลยครับสำหรับโค้ชที่พรพรรณสามารถทำแต้มนี้ได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนี่แหละครับ ปฏิกิริยาแอคชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมก็มีการเข้ามาดีใจด้วย ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่ารักและก็ดีต่อใจมากๆเลยครับพรพรรณทำให้โค้ชรักและก็ปลื้มได้มากมายขนาดนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ ชื่นชมในความสามารถฝีไม้ลายมือ เก่งมากๆเลยครับ